แม่พันธุ์พร้อมทุกตัวครับผม ตัวเดียวจะเต็มกำมังครับผมหนึ่งครับผม สอง สาม สี่ ครับผมขั้นตอนการฉีดฮอร์โมนนะผม ตัวเมียนะผม แนะนำให้ใส่ถุงมือ2ชั้นนะผม นี่ฉีดโคนหางนะครับมาใกล้ๆมาซูมใกล้ๆฉีดโคนหางนะผมฉีดโคนหางเข้าไป ขีดโคนหาง เป๊ะครับผม นี่นะผม อย่างใหญ่ฮะอย่างเยอะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างฮะไข่เต็มๆนะผมไข่เต็มๆไม่มีเมคไม่มีการ ตัดต่อจากที่ไหนมานะผม นี่ฮะช่องสไตล์ตั้มนะบอกความรู้เน้นๆนะผมบอกความรู้เน้นในช่องสไตล์ตั้มนะผม ใหญ่ๆนะครับเบิ่มๆเลยครับผม อย่างน้อยก็มี6ขีดครึ่งโล6ขีดทั้งนั้นนะ เบิ่มๆฮะเนี่ย ชุมพรใบโพสุราษฎร์นะฮะ ที่เราเอามาไขว้เนี่ยหมายถึงว่า ใบโพนะเขาจะมี ความแบนความใหญ่นะแม่พันธุ์เขาจะเห็นไหมถ้าพร้อมนะท้องจะตุงมากฮะ ตุงพร้อมที่จะไข่เลย สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้เราจะพามาเพาะพันธุ์ปลาหมอยักษ์นะผมปลาหมอชุมพรแล้วผมแล้วก็พ่อพันธุ์ชุมพรนะผมแม่พันธุ์ใบโพสุราษฎร์นะผม อุปกรณ์นะผมวันนี้ก็จะใช้แบบว่าแบบลัดขั้นตอนไปเลยนะผมอันนี้ก็ผมที่ผมทำไว้ 1.9 นะผม1:9นะผมไม่ใช่ 1.9 1:9นะผมแล้วก็ตัวนี้คือที่ผสมยาไว้เรียบร้อยแล้วนะผมคือทำสำเร็จนะผม อันนี้ที่ฉีดปลาไหลงวดที่แล้วนะผมก็ยังเหลือนะผมสามารถใช้ได้นะผมแช่ตู้เย็นไว้ ครับผม2ก็คือนี่ครับผมน้ำกันหรือว่าน้ำยาล้างตานะผมก็คือใช้ ร่วมกับมูทูเลียมเอ็มนะผมมูทูเลียมเอ็มหรือว่าเป็นยาเสริมฤทธิ์ที่เกี่ยวกับ ยาคลื่นไส้อาเจียนนะผมสามารถซื้อได้ตามร้านยาทั่วไปนะผม และตัวใจความสำคัญก็คือใช้ซินาเฟกนะผมซินาเฟกนะผม ส่วนการผสมยานะผมวันนี้จะใช้ ใน10 กิโลนะผมก็ผมจะใช้1:9นะผม 1.33 หรือว่า 1.4 ก็ได้นะผม ml นะผม 1.33 หรือ 1.4 ml ก็คือตัวนี้นะผม1ขีดใหญ่นะผม1แล้วก็3นะผมหรือว่า4ไปเลยก็ได้ครับผมไม่ต้องถึง5นี้นะฮะ 1.33 นะผม 1.33 คือ 1.4 ไปเลยก็คิดง่ายดีครับผม แล้วก็ใช้มูทูเลียม 5 เม็ดนะผมสามารถฉีดปลาได้ทั้งหมดประมาณ 10 กิโลนะผมปลากบนะผมใช้ประมาณ 10 กิโลนะผมส่วนน้ำกันนะผมใช้ที่ 4 นะผมที่ขีด 4 อันเนี่ยนะ ใช้เข็มใหญ่นะผมตวงมาเลยครับ 4 ขีดนะผม ก็คือ 4 ml นั่นเองนะครับผม 4 ขีด มาเรามาผสมกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปฉีดปลาหมอยักษ์ปลาหมอชุมพรกันเลยนะครับผม โอเคครับผมมาเริ่ม วิธีกระบวนการผสมเลยครับผม ครับผมมูทูเลียม 5 เม็ดนะผม ลงไปที่เรียบร้อยนะผม จุดที่ 2 ก็คือ อันนี้นะผม1ต่อ9นะผม1ต่อ9 1.33นะผม 1.33นะผม ผมจะคำนวณเอาฉีดยาปลา หมอตัวนี้นะผมหมอชุมพรเนี่ยจะได้ทั้งหมด 10 กิโลนะผม แล้วก็น้ำกันนะผม 4 อย่างที่ผมบอกนะผม นะครับ เดี๋ยวเราข้ามกระบวนการนี้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปฉีดดูแม่พันธุ์ยักษ์กันดีกว่าว่าแม่พันธุ์จะตัวใหญ่ขนาดไหนนะผมโอเคนะผม คือถ้าผสมเสร็จแล้วนะผมสีเขาจะประมาณนี้นะผมเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับ แม่ปลาหมอนะผมแนะนำนะผมให้ฉีดแค่ 2 ขีดเล็กๆนะฮะ ผมจะดึงสลิงขึ้นมา เห็นไหมครับ แม่ปลาหมอจะกี่ขีดก็ช่าง ผมแนะนำให้ฉีดแค่2 ขีดนะ พอครับผม เพราะว่าถ้าฉีดมากกว่านี้ ไม่ดีฮะหนึ่งถ้าแม่พันธุ์เราพร้อมเราไม่จำเป็นที่ใช้ยาเยอะนะผมเพราะว่ายังไงยา เราใช้ยาประหยัดนะผมและเขาใช้ยาเข้าไปนิดเดียวเขาก็สามารถกระตุ้นแล้วบางท่านใช้ตาม หลักเลยนะผมหลักวิชาการเลยมันจะใช้ยาเยอะมากครับผมปลาครึ่งกิโลนะผมใช้นี่เลยนะ ครึ่ง 0.5 เลยนะผมมันก็จะเปลืองยาแล้วเราแค่กระตุ้นพอครับผมกระตุ้นพอส่วนตัวผู้นะผมแนะนำให้ใช้แค่ขีดเดียวเนี่ยตัวผู้เนี่ยใช้แค่ขีดเดียวพอตัวผู้นะขีดเนี้ยเห็นไหมครับแค่ขีดเดียวเนี่ย จืดเดียวขีดเดียวนิดเดียวครับผมส่วนตัวเมียใช้2จี๊ดนะผม คือตัวเมียของปลาหมอใบโพสุราษฎร์นะฮะ อย่างน้อยเลยนะผม อย่างน้อยเลยใบโพของตัวปลาหมอใบโพสุราษฎร์เนี่ย ตัวนึงอย่างน้อยต้องมีถึง 4-5 ขีดครับผมแต่เราใช้แค่ ยาแค่2ขีดเล็กๆนะพอ เหลือเฟือครับผมเหลือเฟือ โอเคนะผม เดี๋ยวผมไปผสมยาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่พันธุ์ปลาหมอนะผม โอเคครับผมตอนนี้ผมเริ่มจะเตรียมน้ำเตรียมอะไรแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาเพาะปลาหมอยักษ์นะผมเดี๋ยวคลิปหน้านะผมอาจจะเพาะปลาช่อนยักษ์แล้วก็เป็นคลิปถัดๆต่อไปก็จะเป็นพวกกบ แล้วก็ปลาต่างๆนะผมโอเคนะผมแล้วก็ปลาไหลเพาะไปแล้วนะผมโอเคผมขอบคุณนะผมที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะผม โอเคครับผมขั้นตอนการผสมยาผสมฮอร์โมนนะผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม นะฮะแล้วคนให้ยามันแตกนะผมแล้วก็ให้ยาไม่ให้เป็นผงนะครับไม่งั้นมันจะติดปลายเข็มนะผมติดปลายเข็ม ส่วนขั้นตอนการฉีด ปลานะผมเดี๋ยวผมจะพาไปฉีดนะผม คนให้ดีนะฮะเนี่ยให้ยามันแตกเป็น ผงให้มากที่สุดนะผม วันนี้เราจะมาเพาะปลาหมอชุมพรกัน ตัวเมียเป็นใบโพสุราษฎร์นะผมไขว้ข้ามดงไปเลยครับผม เพราะว่าใบโพเนี่ย มันมีข้อดีตรงที่ว่าใบโพเขาแบนและใหญ่นะผมส่วนชุมพรนะผมเขาจะอูม ค่อนข้างอูมนะผมอูมแล้วก็จะได้น้ำหนักและใบโพเขาจะแบนใหญ่ ถ้ามาไขว้กันนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูแม่พันธุ์กันดีกว่าครับผมไปเลยครับ ครับผมพื้นที่อุปกรณ์นะผมเราก็จะเตรียมไว้พร้อมนะผม นี่นะผม คือถังนะผมก็ต้องเจาะรูนะผมเพื่อระบายอากาศนะผมให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะผมมีอากาศหายใจนะผมล็อกทุกครั้งนะผมกันปลากระโดดออกนะผมนี่นะ เราก็จะวันนี้เราจะเพาะทั้งหมด10แม่นะผม10คู่นะผม คู่ต่อคู่เลยครับผมผมจะไม่เพาะผสมกันนะผมจะได้ไข่แบบ 100% นะผมเราจะรู้เลยว่าตัวไหนไข่ไม่ไข่นะผม เราจะแตกปลาหมอไข่ทุกตัวแน่นอนนะผมแต่ว่าจะไม่มีการผสมข้ามตัวนะผม 100% ครับผมจะไม่มีการผสมข้ามตัว ครับนี่ฮะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยครับผม แล้วมานะผมนี่นะฮะ แม่พันธุ์ปลาหมอนะผมปลาหมอยักษ์นะผมปลาหมอชุมพรนะผม หรือว่าพันธุ์ใบโพสุราษฎร์นะผม นี่เลยครับผม นี่เลยครับผมเต็มฝ่ามือเป๊ะๆครับผม นี่นะผม เนี่ยอย่างใหญ่ฮะอย่างเยอะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างฮะไข่เต็มๆนะผมไข่เต็มๆไม่มีเมคไม่มีการ ตัดต่อจากที่ไหนมานะผม นี่ฮะช่องสไตล์ตั้มนะบอกความรู้เน้นๆนะผมบอกความรู้เน้นในช่องสไตล์ตั้มนะผม ใหญ่ๆนะครับเบิ่มๆเลยครับผม อย่างน้อยก็มี6 ขีดครึ่งโล6 ขีดทั้งนั้นนะ เบิ่มๆฮะเนี่ย ชุมพรใบโพสุราษฎร์นะฮะ ที่เราเอามาไขว้เนี่ยหมายถึงว่า ใบโพนะเขาจะมี ความแบนความใหญ่นะแม่พันธุ์เขาจะเห็นไหมถ้าพร้อมนะท้องจะตุงมากฮะ ตุงพร้อมที่จะไข่เลยเห็นไหมครับ นี่ฮะ ใหญ่แบนนะ ผมอยากจะได้ทรงนี้ฮะก็เลยเอาชุมพรมาไขว้นะผม นี่ฮะดูฮะ ครึ่งโลครับผม ใส่ครึ่งโล เนี่ยเบิ่มเบิ่มฮะ ใส่ครึ่งโลเลย แม่พันธุ์จะดูเนี่ยท้องฮะจะเป่งแล้วเพศเขาเห็นไหมฮะจะแดงกล่ำนะผมคือพร้อมนะผมพร้อมเลย นี่บางตัวฮะดิ้นดิ้นจนไข่ทะลักออกมาฮะ นี่ไข่เห็นไหม ไข่หรือขี้อาหาร <laughs> โอเคฮะเนี่ยฮะ ชุดนี้ก็ได้แม่พันธุ์หลายแสนตัวครับผมถ้าเพาะหมดนะแต่ว่าเลี้ยงไม่ไหวครับผมเรามาดูพ่อพันธุ์กันบ้างครับผม พ่อพันธุ์นะผมเป็นพ่อพันธุ์ชุมพรนะผมพ่อพันธุ์ชุมพร เรามาสังเกตพ่อพันธุ์นะผม พ่อพันธุ์ที่พร้อมนะผมพร้อมและพร้อมที่จะเพาะได้นะผม เราลูดตรงอวัยวะเพศนะผมเขาจะมีสีขาวๆสีขาวๆออกมา เห็นไหมครับเขาจะเป็นวุ้นขาวๆนะผม นะ วุ้นขาวๆเขาจะออกมานะผมนะฮะ ที่อวัยวะเพศนะผมนะฮะ คือมันจะมีน้ำเมือกนะผมน้ำเมือกขาวๆอันนี้คือพ่อพันธุ์ที่พร้อมนะผมพร้อมที่จะเพาะพันธุ์นะผม ถ้าเราฉีดนะคือผมยังบอกว่า เราไม่ต้องใช้ไปตามวิชาการทั้งหมดนะผมเราจะใช้แค่ ยาแค่กระตุ้นนะผมยาตัวนี้แค่กระตุ้นนะผมแล้วก็จะประหยัดด้วยประหยัดต้นทุนในการเพาะพันธุ์นะผม เราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เยอะนะผม โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปลงไปคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะผมแล้วก็จะแยกใส่ถังที่ผมเตรียมไว้นะผมทั้งหมด10ถังนะผมเพื่อจะให้ มันพอดีกับการ เดี๋ยวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะช้ำนะผมมันจะนานเกินนะฮะเขาจะแห้งนานเกินนะผม โอเคนะผมขออนุญาตไปแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใส่อ่างก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามตอนฉีดยากันเลยครับผม มาครับผมคัดแม่พันธุ์กันครับผม ผมไม่ต้องคัดอะไรยากฮะคัดง่ายฮะมันมีแต่ พร้อมอยู่แล้วฮะ แม่พันธุ์พร้อมทุกตัวครับผม ตัวเดียวจะเต็มกำมังครับผมหนึ่งครับผม สอง สาม สี่ โอ้โหดีดมากเลย ตัวแล้ว นี่สมบูรณ์ครับผมห้า นี่ยังนี่ถือว่ายังครับผมนี่ยัง นะหกครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมคัดเสร็จแล้วไปคัดตัวผู้กันนะครับผม ครับผมแม่พันธุ์ก็จะได้ประมาณนี้นะผม10คู่นะผม10ตัวนะผม ยกมือเดียวไม่ไหวนะครับผม ไซส์ใหญ่โบ้ครับผม หนัก เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมกันไว้ตรงนี้นะเตรียมไว้ตรงนี้แต่จริงๆแล้วแม่พันธุ์นี้ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะผมเต็มที่เขาจะเป่งกว่านี้แล้วก็อวัยวะเพศเขาจะแดงนะผม นี่ถือว่าเราจะรีบเพาะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรฮะ แล้วก็คัดไอตัวที่พร้อมที่สุดนะผมเพาะไปนะผม เดี๋ยวผมจะพาไปคัดพ่อพันธุ์ต่อนะผม โอเคครับผมเรียบร้อยครับผม ข้ามกระบวนการคัดนะผมเพราะว่าปลาหมอมันเป็นปลาที่จับยาก โอเคครับผม10ตัวนะผมครบครับผมพ่อพันธุ์ ครับผมครบเป็นที่เรียบร้อยครับผม10ตัวนะผม เดี๋ยวเราจะได้มาฉีดฮอร์โมนกันนะผม10ตัว10คู่นะผม นี่ฮะไซส์สวยๆนะผม แม่พันธุ์จะค่อนข้างใหญ่ฮะพ่อพันธุ์ค่อนข้างไซส์กำลังดีครับผม พ่อพันธุ์นี้จะอยู่ประมาณ น่าจะหลายตัวโลเหมือนกันฮะ แต่แม่พันธุ์แน่ๆตัวเป็นครึ่งโล6ขีดเลยฮะ แต่พ่อพันธุ์ก็ไม่ได้เล็กมากฮะใช้ได้อยู่ฮะใหญ่อยู่ฮะแม่พันธุ์เห็นไหมเทียบกับฝ่ามือนะผม โอเค เดี๋ยว เรามาฉีดฮอร์โมนกันเลยดีกว่าเพาะไปเลยตอนแรกก็ว่าจะเพาะตอนประมาณเที่ยงๆนะผมเช้าก็เขาจะออกไข่พอดี แต่ตอนนี้ก็ เวลามันน้อย จัดเลยครับผม ปลาเขาจะได้มีความสุข <laughs> โอเคครับผม จัดเลยครับผม เดี๋ยวเราจะฉีดฮอร์โมนนะผม ทั้งหมด10คู่นะผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการฉีดฮอร์โมนกันเลยครับ ครับผมขั้นตอนการฉีดฮอร์โมนนะผม ตัวเมียนะผม แนะนำให้ใส่ถุงมือ2ชั้นนะผม นี่ฉีดโคนหางนะครับมาใกล้ๆมาซูมใกล้ๆฉีดโคนหางนะผมฉีดโคนหางเข้าไป คีบโคนหาง จะเป็นจุดที่ฉีดง่ายที่สุดครับผม2ขีด ครับผม2ขีดนะ อย่างที่ผมบอกไว้นะผม เขาจะไม่ตกใจนะผมเสร็จแล้วขยี้ทุกครั้งนะ ขยี้บาดแผลทุกครั้งนะผม เพื่อให้ยาซึมเข้าได้ดีนะผมนะ ทำอย่างนี้นะผมครบ10ตัวเลยนะผม ให้ครบ10ตัวเลย ยิงเข้าไป2ครับผม โอเค สองตัวนะผม โอเคครับ มาแล้วผม ฉีดพ่อพันธุ์นะครับ เหมือนกันนะผม แต่พ่อพันธุ์จะใช้ยาน้อยนะ ฉีดที่เดียวกันเลยฮะ ฉีดที่โคนหางนะผม เพราะเป็นจุดที่ฉีดง่ายที่สุด ส่วนใช้ ซีซีนะผม แค่เป็นแค่ ขีดเดียวนะ ปึ๊บเดียวนะผม โอเคนะผม แล้วก็นวดยานะ นี่คือตัวผู้นะผม เหมือนกันนะทั้งสอง ตัวนะผม แนะนำใส่ถุงมือ2ชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มีการบาดเจ็บตัวเราเองฮะ ที่โคนหางนะครับผม ปึ๊บเดินยาครับผม ตัด ใช้ยากาวผสม ครับผม นี่นะแล้วก็นวดยาทุกครั้งนะครับผม แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนครบ10ตัวนะผมแล้วเราจะมาวางใส่ ถังที่เราเตรียมไว้นะผมถังเพาะพันธุ์นะผมเพาะพันธุ์ปลานะผม เราเตรียมไว้ให้ครบ10นะผมโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลัดขั้นตอนเลยครับผมตรงนี้นะผมหลายๆท่านก็ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะผมที่ว่าผมทำเอาไว้นะผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันตอนเช้านู่นแหละครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวฉีดก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ ครับผม มาครับผม นี่ก็ฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม นี่เลย นี่นะครับ อันนี้คือเขาก็มี คู่ของเขาหมดแล้วเหลือชุดนี้นะอันนี้พ่อพันธุ์ผมเอาลงไปแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะนี่ ไซส์ใหญ่ๆอ่ะโบโบเลยครับผม บ๊อบต๊อบลงไปเลยครับผม นี่ตัวนี้อย่างน้อยต้องมี6ขีด7ขีดนะครับผม นี่ ไปเลยครับผม นี่ครับผม อย่างใหญ่ฮะ ไม่ครับ ไปเลยครับผมถังต่อถังนะผมคู่ต่อคู่เลยครับผม จริง เดือนนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมแต่ถ้าเป็นเดือนหน้านะผม สัก เมษานะผมเมษาพฤษภาเนี่ยโอ้โห สุดๆเลยนะผม ไข่ออกเยอะมากครับแล้วก็พอได้เต็มกำลังนะผม อันนี้ คือเล่นชุดแรกไปก่อน ไข่น้อยๆไปก่อน เนี่ยฮะ นี่เลยครับผม จริงไข่เขายังไม่ค่อยพร้อมนะครับแต่ว่าเราฉีดกระตุ้นไว้รุ่นแรกก่อนนะครับผม พอเสร็จเรียบร้อยนะผม คือปลาหมอเนี่ยรังเทียมไม่จำเป็นก็ได้ครับผมไงเขาก็ไข่ครับผมนี่ ปิดแล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะผมนี่ข้อดีของถังตัวนี้นะผม นี่ปิดแล้วก็ล็อกนะผม ไล่ปิดให้หมดเลยคือกันร้อนได้ด้วย ปิดหมดเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมพรุ่งนี้เช้าฮะ จริงๆนะมัน8 ถึง 16 ชั่วโมงนะผมเขาถึงจะ เริ่มทยอยไข่นะผม8 ถึง 16 ชั่วโมง แต่ว่าปลาหมอไม่เคยถึง16 ชั่วโมงสักทีครับผมเต็มที่8 ชั่วโมงก็เริ่มแล้วทยอยแล้ว คือพรุ่งนี้เช้าสามารถเก็บไข่ได้เลยฮะเก็บไข่ล้างไข่ได้เลยนะครับผม ก็ กระบวนการนั้นเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะมา ทำกันอีกทีนะผม อันนี้คลิปจะยาวหน่อยนะผม <laughs> ขาตั้งกล้องมันเป็นยังไงไม่รู้คอยจะลืมตลอดเลยนะผม2 4 6 8 10 10เอาแค่10คู่นะผมวันนี้เอาแค่10คู่พอ ครับผม2 4 6 8 10โอเคครบนะผม นี่ฮะก็จะได้ประมาณนี้นะผม ส่วนอันนี้นะผม มันเป็นคอนโดเก่านะผม เป็นเลี้ยงเมื่อก่อนเลี้ยงปลาไหลนะผมเลี้ยงปลาไหลขุนนะผม เดี๋ยวผมจะทำเป็นชุดนี้นะผมจะทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ปลาไหลนะผม เอาเป็นเพาะนะผมผมจะลองมาเพาะในยางรถยนต์ดู ว่ามันจะได้ผลไหม โอเคนะผมเดี๋ยวติดตามกันนะผมว่าเพาะปลาไหลในคอนโดยางรถยนต์นะผม เนี่ยฮะ ชอบทำอะไรที่มันเป็นเจ้าแรกครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะผมว่า เราจะสำเร็จไหมนะผม จะได้ไข่เยอะไหมนะผม เราก็จะฉีดนะอย่าลืมล็อกฝาทุกครั้งนะผมล็อกฝานี่ผมยังไม่ได้ล็อกฮะเราก็จะฉีดนะฮะฉีดเพื่อให้ความเย็นความชุ่มชื้นนะมันเหมือนฝนตกนะครับผม ฉีดเพื่อล้างคราบล้างอะไรหน่อยๆ เหมือนให้เย็นให้พื้นที่แถวๆนี้เย็นเข้าไว้ครับผม ก็เหมือนจำลองการฝนตกนะ แต่จริงไม่ได้ฉีดเยอะนะฉีดแค่นี้ละเดี๋ยวประมาณเที่ยงๆผมจะมา พรมๆให้เขาอีกทีนะ แล้วเดี๋ยวหาผ้าคลุมนะผมหาอะไรคลุมเพื่อให้มัน มืดๆครึ้มๆหน่อยนะผม เขาจะได้มีอารมณ์ในทางเพศนะผม <laughs> โอเคนะผม ฉีดให้เย็นๆนะผมเนี่ย ของแท้นะผม การฉีดนะเนี่ย ถามว่าไม่ฉีดได้ไหม ไม่ฉีดก็ได้อะแต่ว่าฉีดดีกว่า ให้ถังมันเย็นนะถังมันเย็นแล้วได้ไม่ต้องมีความร้อนมากครับ ไม่อุณหภูมิสูงมากฮะ แล้วมันจะเย็นชุ่มๆฮะน้ำจะหยดสักพักนะน้ำบนฝาเนี่ยจะหยดสักพักเพราะว่าใต้ฝาเนี่ยเราเจาะรูไว้หมดเลย ก็โอเคฮะ แต่รังเทียมผมไม่ใช้เพราะว่าปลาหมอผมเพราะไม่เคยใช้รังเทียมสักทีนะแต่ถ้าปลาช่อนต้องใช้นะผม โอเคเดี๋ยวรุ่นหน้าเราจะมาเพาะปลาช่อนกันนะผม รุ่นนี้จะเพาะปลาหมอชุมพร แล้วก็เป็นใบโพสุราษฎร์แม่พันธุ์นะผมให้ดูก่อนนะผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนะผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนะผมว่าจะไข่เยอะขนาดไหนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องสไตล์ตั้มนะผมสวัสดีนะครับ